วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก นะครับ คือพร้อมไวท์ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมมีความภูมิใจมากนะครับ เนื่องจากว่าแรงบันดาลใจในการทำผลิตภัณฑ์ตัวดังกล่าวเนี่ย เนื่องจากลูกชายผมน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโล นะครับ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียความมั่นใจนะครับ แล้วก็ สิวแล้วก็ไขมันในตัวก็จะสูงมาก ผมใช้เวลาพัฒนาสินค้าตัวนี้มากกว่าถึงวันนี้ก็มากกว่า ห้าหก ปีแล้วนะครับ แล้วพัฒนามาโดยตลอดนะครับ สินค้าตัวนี้มีความปลอดภัยถ้าเทียบกับสินค้าในท้องตลาด ที่ส่วนใหญ่จะแฝงไว้ด้วยของกลุ่มที่เราเรียกว่าไซบลูทามีนนะครับ หรือว่า orlistat ไอสารที่ไป ไปยับยั้งการย่อยของไขมัน ซึ่งจริงๆแล้วการลดน้ำหนักตรงนั้นมันไม่ได้มันไม่ได้ผลจริงนะครับ สารตัวพร้อมไว้ตัวดังกล่าวเนี่ยมีสารสำคัญอยู่ก็คือ หนึ่ง แอล คาร์นิทีน นะครับ ซึ่งไอตัวนี้จะไปช่วย สลายไขมันเก่าที่อยู่ร่างกายเนี่ยเปลี่ยนเป็นพลังงาน ขณะเดียวกันนะครับ เราก็มีสารสกัดจาก กาแฟ ซึ่งเราเรียกว่า chlorogenic acid ซึ่งน้อยคนนักจะรู้จักสารตัวดังกล่าวนี้ chlorogenic acid ตัวนี้นะครับ มันจะช่วยลดไขมันนะครับ ทั้งไขมัน visceral fat และ subcutaneous fat คือไขมันทั้งทั้งบริเวณที่อยู่ไขมันหน้าท้อง และไขมันที่อยู่ในในที่เกาะอยู่กับอวัยวะภายในร่างกายทำให้ร่างกายเราเนี่ยโดยโดยรวมเนี่ยก็จะมีไขมันที่ก็จะมีทำให้ค่าของไขมันลดลง พอไขมันลดลงเนี่ยเราลดน้ำหนักก็ค่อยลดลงนะครับ แต่การลดน้ำหนักนะครับไม่สามารถพึ่งพาผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวได้ เราต้องอาศัยการการออกกำลังกายช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราดื่มพร้อมไว้ เราควรจะออกกำลังกายอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วขณะที่ลดน้ำหนักนะครับ มื้อเช้าเราทานอาหารปกติ มื้อกลางวันเราเริ่มลดลง มื้อเย็นเราก็ค่อยตัดทิ้งไปได้เลย แล้วจำไว้เลยว่าการลดน้ำหนัก ให้เราเพิ่มเอ่อให้เราลดปริมาณแป้ง แต่เมื่อเราหิวให้เราเพิ่มโปรตีน โปรตีนที่ดีที่สุดคือไข่ต้ม เราไข่ต้มนะครับเรากินแต่ไข่ขาวมาจิ้มน้ำพริกกับผักลวก แค่นี้นะครับ ก็ทำให้การลดน้ำหนักเราจะได้ผล แล้วทุกครั้งเมื่อเราถึงถึงจุดที่เราเริ่มรู้สึกว่าน้ำหนักเราไม่ค่อยจะลงแล้วนะครับ ให้เราอัดโปรตีนไปให้เยอะนะครับ ช่วงดังกล่าวนี้ร่างกายก็จะ ขับแป้งออกไป แล้วก็จะเปลี่ยนจาก โปรตีนเนี่ยมาเป็นให้เป็นกล้ามเนื้อทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยหุ่นก็ค่อยจะลดลงลดลงน้ำหนักก็ค่อยลดลงเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับจำไว้เลยว่าไม่มีสูตรสำเร็จการลดน้ำหนัก การลดน้ำหนักต้องอาศัยผลิตภัณฑ์ที่ดีโดยแล้วมีความปลอดภัยที่สูงนะครับ แล้วก็ไม่มีไม่เกิดผลของการที่เราเรียกว่า yoyo effect เนื่องจากพร้อมไว้เรามีสารตัวหนึ่งก็เรียกว่า gluconeogenesis inhibitor คือสารยับยั้งการเกิดโยโย่นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เรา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 มีความปลอดภัยสูง แล้วก็ไม่โยโย่แน่นอนนะครับ เพราะเราเมื่อเราใช้ตัวนี้ขอให้เราเนี่ยมีความอดทนนะครับ แล้วก็ ทาน ลดปริมาณแป้งลงทานโปรตีนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มื้อเย็นเราค่อยๆตัดทิ้งออกไปได้เลยนะครับเราไม่กินจุกกินจิกแค่นี้นะครับความสำเร็จของการลดน้ำหนักเรามีอย่างแน่นอนลูกชายผมเคยน้ำหนักสูงสุดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลปัจจุบันนี้น้ำหนักที่เคยชั่งล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสอง กิโลเท่านั้นเอง